สวัสดีครับ บุญมีสวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้บุญมีมารายงานตัวนะคะ มารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ FC ค่ะ เป็นยังไงมั่งลูกเช้านี้ฮะ วันนี้ดูน้องดีขึ้นนะคะแล้วก็เมื่อกี้แม่กิ่งออกกำลังกายให้น้อง ก็รู้สึกว่าแขนมีการกระพริบตาด้วย กระพริบตาด้วย แขน ขาน้องดูอ่อนขึ้นเยอะแล้วค่ะ ก็ พอทำกายภาพบำบัดให้น้องแขนขาน้องก็อ่อนขึ้นเยอะแล้วก็เมื่อกี้ก็ถีบพอแม่ออกกำลังกายให้เสร็จ แม่ให้เขานอนราบใช่ไหมคะเมื่อกี้ให้เขานอนราบไม่ต้องหนุนหมอน แล้วพอกระพริบตากระพริบตากระพริบตา แล้วเขาก็ถีบค่ะ ถีบสองครั้งถีบแบบทั้งตัวทั้งสี่ขาเลยนะคะ แล้วก็แม่กิ่งก็มีนวดตรงคอให้เขา นวดตรงคอให้เขาเบาๆแล้วก็ตรงหัวค่ะ วันนี้นวดกันทั้งตัวเลยนะลูกนะ แล้วแม่กิ่งคิดว่าถ้าแม่กิ่งทำกายภาพบำบัดให้เขาทุกวันทุกวันทำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแขนขาน้องมีโอกาสที่จะเดินได้นะคะแม่กิ่งคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้คือขาหน้าเนี่ย เริ่มอ่อนลงละ ขาหน้าเนี่ยสองข้างเริ่มอ่อนลงแล้วค่ะแล้วก็ ไม่ตึงแข็ง เหมือนตอนแรกๆเนาะ แล้วก็ส่วนขาหลัง ก็มีข้างนึงอ่อนข้างนึงยังแข็งอยู่ แต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆทำไปค่ะ วันนี้มีอาการอะไรไหมลูกวันนี้ไม่มีอาการอ้วกครับ แล้วก็ฉี่ตอนนี้ของน้องก็เป็นฉี่สีปกติแล้วนะคะคือไม่ได้เป็นฉี่สีเลือดละ เมื่อวานได้ยาไปนะลูกนะ เมื่อวานผมได้ยาไปครับขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงบุญมีครับ วันนี้ดูแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะดูแข็งแรงดูสดใสขึ้น บางทีน้องนั่งท่านี้อันนี้แม่กิ่งเปลี่ยนให้น้องนั่งน้องนั่งท่านี้อาจจะดูบางท่านอาจจะมองดูว่าดูน้องไม่สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ค่ะแต่ถ้าน้องนอนตะแคงตาน้องก็จะโตเหมือนเดิมอันนี้ก็ตาโตค่ะ ใช่ไหม เงยหน้ารับเงยหน้ารับ เงยหน้ารับเลยลูกผมแข็งแรงดีครับขอบคุณครับ รู้จักเงยหน้ารับด้วย ถ้าหนูก้มหน้าหนูก็จะดูเหมือนหนู ซึมซึมอ่ะลูกฮะ บุญมีต้องเงยหน้ารู้ไหมครับ เดี๋ยวนี้รู้จักเงยหน้าสู้กล้องนะคะ แม่กิ่งก็จะดูแลน้องไปค่ะจะดูแลน้องไป เท่าที่ จะทำได้เนาะแต่แม่กิ่งก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็จะทำให้ดีที่สุดดูแลเขาให้ดีที่สุด ถึงแม้แม่กิ่งจะเหนื่อยเพิ่มขึ้น แต่ว่าแม่กิ่งก็เต็มใจที่จะทำให้เขาค่ะเพราะว่าพอได้มาอยู่ด้วยกันดูแลกันไปก็รู้สึกผูกพันกันค่ะ แล้วเขาก็คงจะผูกพันแม่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่า เขาจะมองหาแต่แม่ มองตามแม่ตลอดค่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหน ไหนกระพริบตาอีกทีสิลูกกระพริบตาเร็วๆ บุญมีสบายดีแล้วบุญมีกระพริบตาหน่อยสิลูก ฮะ เอาไหม กระพริบไหม หัวก็ยังมีสั่นอยู่นะคะหัวมีสั่นอยู่ แล้วก็มีบางท่านก็เป็นห่วงน้องค่ะเป็นห่วงน้องเรื่องกระดาษ เรื่องไอ้นี่เปียกเนาะ ทิชชู่เปียกเนาะ ก็แม่กิ่งก็ไม่ได้เอาทิชชู่เปียกเช็ดที่ตัวน้องนะคะแม่กิ่งก็จะเอาไว้เช็ดมือเช็ดอะไรพวกนี้ค่ะ เวลาที่ดูแลน้องเสร็จเวลาที่แบบว่าจับอื้อจับฉี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่แม่กิ่งเช็ดตัวให้น้องแม่กิ่งก็จะเอาผ้าขนหนูผืนเล็กเช็ดให้น้องนะคะแม่กิ่งก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นห่วงน้องตรงส่วนนี้ จริงๆอันนี้แม่กิ่งก็ทำมาตั้งแต่ต้นแล้วค่ะตั้งแต่แรกๆวันแรกๆเลยที่เอาผ้า ขนหนูผืนเล็กเนาะชุบน้ำเช็ดให้น้อง ก็เดี๋ยวแม่กิ่งก็เดี๋ยววันนี้ก็ว่าจะล้างช่วงล่างให้น้องค่ะ เพราะว่าคุณหมอก็แนะนำแม่กิ่งมาว่าให้ล้างบ้างอะไรบ้างไม่งั้น มันจะเค็มแล้วมันจะกัดที่ผิวเขาเดี๋ยวจะกลายเป็น แผลกดทับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวก็จะล้างแล้วก็จะเอาไดร์เป่าไดร์ที่คุณตาคุณยายหมอส่งมาให้อ่ะค่ะ คุณตาคุณยายหมอท่านส่งไดร์เคยส่งไดร์มาให้แม่กิ่งแม่กิ่งก็ยังเก็บไว้ยังไม่ได้ใช้ก็ได้เนี่ยค่ะได้มาใช้กับบุญมี เดี๋ยวก็จะลองทำดูค่ะแต่ไม่รู้เขาจะตื่นเสียงใดแค่ไหนแต่ต้องลองดูก่อนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาตื่นเสียงใดก็คราวหน้าก็อาจจะไม่ล้างอาจจะเป็นเอาผ้าชุบน้ำเช็ดเอา นะลูกนะ งั้นคลิปนี้บุญมีรายงานตัวแค่นี้ก่อนนะครับ เงยหน้าหน่อยสิลูก เร็วเงยหน้า บุญมีรายงานตัวแค่นี้ก่อนครับ บุญมีจะรายงานตัวทุกวันให้พ่อพ่อแม่ FC หายเป็นห่วงบุญมีครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจไม่ว่าจะเป็นทางไหนเนาะ ที่มีให้ทั้งบุญมีแล้วก็แม่กิ่ง งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ